ผมกลายเป็นผู้นำเทรนเฉยเลยนะครับโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดนะครับชี้ว่าตัวเขาเองกลายเป็นผู้นำเทรนย้ายมาเล่นที่ซาอุดิอาระเบียนะครับให้กับซูเปอร์สตาร์หลายๆคนคริสเตียโนโรนัลโดครับซูเปอร์สตาร์ของอัลนาเซอร์บอกว่าการที่เขาย้ายมาเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้เป็นการเปิดประตูสำหรับเหล่าสตาร์คนอื่นและเชื่อมั่นว่าภายในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าลีกนี้จะพัฒนากลายเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อปลายปีก่อนเนี่ยโรนัลโดย้ายซบอัลนาเซอร์พร้อมรับค่าเหนื่อยราวๆสองร้อยล้านยูโรต่อปีนะครับหลังจากยกเลิกสัญญากับแมนยูมา นับตั้งแต่นั้นเนี่ยลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียครับถูกเชื่อมโยงให้ความสนใจเหล่าซูเปอร์สตาร์ทั่วยุโรปโดยล่าสุดอัลอิตติฮัดครับเพิ่งปิดดีลคว้าตัวคาริมเบนเซม่าของเรอัลมาดริดมาครอบครอง อัลอิตติฮัดเองยังใกล้จะได้ตัวเอ็นโกโลกองเต้มิดฟิลด์จอมขยันของเชลซีขณะที่เลโอเนลเมสซี่ครับได้ปฏิเสธข้อเสนอจากอัลฮิลาลเมสซี่เนี่ยเลือกไปเล่นให้อินเตอร์ไมอามี่ในแดนสหรัฐอเมริกานะครับ ต้องบอกว่าฤดูกาลแรกในแดนซาอุของโรนัลโดกดไป สิบสี่ ประตูเลยจากเกมลีก สิบหก นัดช่วยให้อัลนาเซอร์จบรองแชมป์ลีกนะครับ หลังจากที่เบนเซม่าเนี่ยย้ายมาเล่นในลีกเดียวกันกับโรนัลโดขณะเดียวกันครับโรนัลโดก็ออกสื่อเปิดตัวน้ำดื่มแบรนด์ดังของตัวเองครับถูกถามเรื่องของเบนเซม่าโรนัลโดบอกว่า อ๋อผมรู้อยู่แล้วว่าการย้ายมาเล่นที่ซาอุจะเป็นการเปิดประตูสำหรับผู้เล่นคนอื่นและผมก็คิดถูก เบนเซม่าย้ายมาที่นี่แล้วและผมมั่นใจแบบพันเปอร์เซ็นต์เลยว่าจะมีอีกหลายคนตามมาอย่างแน่นอน ผมแน่ใจได้เลยว่าภายในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าลีกนี้จะกลายเป็นหนึ่งในลีกที่สำคัญที่สุดของโลกเออหวังว่าเหล่าสตาร์ทั้งหลายเนี่ยจะย้ายมาเล่นที่ซาอุเหมือนกันเพราะการแข่งขันที่สูงขึ้นคือสิ่งที่ลีกเราเนี่ยต้องการอยู่แล้วโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่โรนัลโดได้ให้สัมภาษณ์ครับเขากลายเป็นผู้นำเทรนย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียซะอย่างนั้นเลย ทุกคนกำลังหลั่งไหลแห่กันไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียเพื่อกอบโกยเงินช่วงบั้นปลายอาชีพแล้วนะครับโอ้โหต้องมาตามว่าอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าลีกซาอุดิอาระเบียจะเป็นยังไงครับจะยิ่งใหญ่หรือเปล่านะครับโอ้โหจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลยครับผม